นะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกินุสันตะละมาโนวะลาหุสุริยังปมุนจัสิสังวิกาลุโปอะคัมมะ กินนุพิโตวะติทะสิติสันตะธาเมภะเลเอพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาปิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะสุริยันติกินนุสันตะละมโนวะลาหุจันตังปมุนจสิสังวิกะลูปโปอะคัมมะ กินุปิโตวะติตะสีติสัตทาเมะเรพุทธาจีวันโตนะสุขังระเพพุทธคาถาปิกิโตมหิโนเจมุนชัยะจันติมันติกินนุสันตะละมาโนวะลาหุสุริยังปมุจฉสิสังวิกะลูโปอะคามะกินนุ พีโตวะทิตาสิติสัตธาเมพะเลพุทธาจิวันโตนะสุขังละเพพุทธกาธาภิกิโตมะิโนเจมุนชัยยะสุริยันติกินนุสันตะละมาโนวะลาหุจันตังปมุจฉสีสังวิกะลูปโปอาคัมมะ กินุปีโตวะทิตะสติสัตตาเมพระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธกาธาปิกิโตมาอิโนเจมุนชัยะจันติมันติกินุสันตะละมาโนวะลาหุสุริยังปะมุนจสิสังวิกะลูโปอาคมมะ กินุพีโตวะติตะสิติสัตตาเมระเลพุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธกาธาปิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะสุริยันติกินนุสันตะละมาโนวะลาหุจันตังปะมุนจสิสังวิกะลูปโปอะคัมมะ กินุพีโตวะติตสิติสัตตาทาเมพระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธากาธาปิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะจันติมันติกินนุสันตละมานูวะลาหุสุลิยังปมุนจสิสังวิกะลูปโปอะคัมมะ หินโนพิโตวะติตาสิติสัตตาาเมพระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธกาธาปิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะสุริยันติหินนนสันตะละมานวะลาหุจันตังปมุนจะสีสังวิกะลูโปอาคัมมะ กินนูปิโตวะทิตตะสิติสัตตาเมผะเลพุทธาจีวันตโตนาสุขังละเพพุทธาาถาปิกิโตมะอิโนเจมุนชัยยะจันติมันติกินนูสันตะาลา,านโนวะลาหุสุริยังปะมุนจาสีสักวิกิ ลูปโปอัคัมะมกินนูปีโตวะติตะสิติสัตตาเมพระเลพุทธาจีวันโตนัสสุขังละเปพุทธากาธาปิกิโตมะหีโนเจมุนชัยยะสุริยันติกินนูสันตละมานวะลาหุจันตังปรมุนจะสี สังวิกาลูปโปอ,อากัมมะกินนุปิโตว,วะติตาสิติสัตธาเมระเลพุทธาจีวันตโตนะสุขังละเพพุทธากาธาปิกิโตมะอีโนเจมุนชัยยะจันติมันติกินนุสันตะทะมาโนวะลาหุสุริยัง ปมุนจัสีสร้างวิกะลูปโปอากรรมะกินโนปิโตวะติตะสิติสัตตา,าเมพระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธากาธาปิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะสุริยันติกินโนสันตละมาโนวะลาหุจันตังปมุนจัสี สังวิกะลปโปะอากัมมะกินนุพิโตว,วะติตะสิติสัตตาเมระเลพุทธาจีวันตโตนะสุขังละเพพุทธากาธาปิกิโตมะอิโนเจมุนชัยยะจันติมันติกิน,นูสันตละมาโนวะลาหุสุริยัง ปะมุญจะสีสังวิกะลูปโปอ,อคาคัมมะกินนุพีตโตวะติตาสิติสัตธาเมพระเลพุทธาจีวันตโตนะสุขังละเพพุทธคาธาปิกิโตมหิโนเจมุนชชยะสุริยันติ กินนนสันตระมาโนวะลาหุจันตังปมุญจะสีสังวิกาลูโปอาคัมมากินนูพีโตวะทิตาสิติสัตตาทาเมพระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธะคาทาบิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะจันติมันติกินนู สันตะละมาโนวะลาหุสุริยังปะมุญจจสีสร้างวิกาลูโปอ,อากัมมะกินนุปิโตวะติตาสิติสัตตาเมภะเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธากาถาปิกิโตมหิโนเจมุญชจยยสุริยันติ กินนุสันตละมาโนวะลาหุันตังปมุนจะสีสังวิกะลูโปอากรรมะกินนุพีโตวะติตาสิติสัตตาเมพระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธกาธาปิกิโตมหิโนเจปุญชยะจันติมันติ กินุสันทละมาโนวะลาหุสุริยังปมุญจสสิสังวิกะลูโปอาคัมมะกินนุพิโตวะทิตาสิติสัตตาเมระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังละเพพุทธกาถาปิกิโตมหฮิโนเจมุนชัยยะสุริยันติกินนุสันตละมานวะลาหุ จันตังปะมุญจัสสีสังวิกาลูปโปอ,อากัมมะกินนุพีโตวะติตัสสิติสัตธาเมพระเลพุทธาจีวันตโตนะสุขังพระเพพุทธกทาธาปิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะจันติมันติ กินโนสันตะละมาโนวะราหุสุริยังปรมุญจสีสร้างวิกาลูโปหากรรมมะกินโนปิโตวะติตาสิติสัตตาทาเมพระเลพุทธาจีวันโตนะสุขังลาเพพุทธากาธาปิกิโตมาหินเจมุนชัยยะสุริยันติ กินโนสันทะรามโนวะลาหุจันตังระมุนจะสีสังวิกะลูโปอากรรมะกินโนปิโตวะติตัสสิติสัตตาเมระเลพุทธาจีวันโตนาสุขังละเพพุทธาคาถาปิกิโตมหิโนเจปุญชัยะจันติมันติ กินูสันทารมาโนวะลาหุสุริยังปามุนจะสิสังวิกาลุโปอากามะกินนูปิโตวะทิตาสิติสัตถามีพระเลพุทธาจีวันโตนาสุขังระเปพุทธากาธาพิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะสุริยันติ กินโนสันทรมาโนวะลาหูจันตังปมุญะสิสังวิกาลูโปหาคัมมะกินนูปิโตวะทิทาสิติสัตธามีพระเลพุทธาจีวันโตนาสุขังละเพพุทธะาถาปิกิโตมหิโนเจบุญชัยยะชันติมันติ กินโนสันทารามนรานวะลลหุสุริยังปามุญจาสีสังวิกาลุปโปอาคัมมะกินโนปิโตวะทิตาสิติสัสตธาเมีพะเลพุทธาจีวันโตนะสุขังลาเพพุทธากะทาปิกิโตมหิโนเจมุนมจัยะสุรยิยันติ อินนูสันธารมาโนวาลาหูจันตังปมามุนจสสสิงวิกาลูโปหากรรมะกินนุพีโตวาทิธาสิติสัตตาเมระเลพุทธาจีวันตโตนะสุขังลาเพพุทธาคาถาพิกิโตมหิโนเจมุนชัยยะจันทิมันติ